มาดูว่าตัว POC นะครับSPENDER Network เนี่ยเขาใช้อะไรกันนะครับ นอกจากที่ก็จะใช้เป็นห้อง private แล้วนะครับ ที่สมมุติว่าซื้อไปสัก 10 ตัวแล้วก็ไปใช้ในกิจการบริษัทของเขาเนี่ย ยังสามารถทำอะไรได้อีกนะครับ ฟังก์ชันของตัวนี้ก็คือมันมี group set group เขาเรียกว่ากรุ๊ปสาธารณะนี่นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกนี่เลข 98 แสดงว่ามี 98 ช่อง มีทั้งชลบุรี สว่าง สงขลาพอดีดับเห็นนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ สว่างสงขลาเนี่ยนะครับ Radio Network Bangkok Hotel Sierra One AB เนี่ย Alpha Bravo นี่นะครับเขาอาจจะเป็นตั้งขึ้นมาโดยใช้ชื่อของชาลีของชื่อของ call sign ของวิทยุสมัครเล่น